อ่าฮัลโหลสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง Orga Rising Gamer กันอีกแล้วเช่นเคยนะครับผม อ่าวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Minecraft นะครับผมใน map ที่มีชื่อว่า Krusty Nightmare นะครับผม อ่าค่าแปลผิดหรือแปลถูกยังไงก็ต้องขออภัยเออเดี๋ยวค่าแปลผิดยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมโอเค ก็ ก็เนื่องจากว่าผมก็ไม่ค่อยได้มาเล่น Minecraft ค่อนข้างนานแล้วก็ก็อยากจะกลับมาเล่นเหมือนเดิมแล้ว ซึ่งมันก็แบบว่า อ่าไม่มีอะไรให้ผมเล่นแล้วผมก็แบบว่า เออเล่นเกม จี ที เอ อย่างเดียวนี่มันก็ มันก็ดูไปดูมามันก็แบบว่า เออ มันก็ดูหาสีสันนิดนึงนะบางทีดิก็เลยแบบว่าอยากจะ อ่าลงเกมอื่นบ้างอย่างเช่นก็เกม Minecraft หรือเกมอ่าอะไรนู้นนั่นนี่ผมก็เลยคิดว่า อ่ามาลงเกม Minecraft ก่อนอันดับแรกเลยแล้วค่อยไปลงเกมอื่นก็ได้ ซึ่งถ้าถามว่า จี ที เอ San ผมจะลงไหมผมลงแน่นอนเดี๋ยวผมจะลงให้มันจบจบเลย ทุกวันอาทิตย์นี่แหละเดี๋ยวผมจะลงเลย แต่แต่ทุกจันทร์ถึงเสาร์นี่ ผมไม่รู้ว่าผมจะลงคลิปอะไรก็ ก็ลงเกมอะไรผมก็คิดไม่ออกก็ต้องช่วยคอมเมนต์กันหน่อยนะใต้คลิปโอเค โอเคแล้วก็ โอเคว่ากลับมาสู่เข้าเรื่องกันต่อเลยก็ อ่ามันก็จะมีชื่อผู้สร้างอยู่จุด
Help Krusty Krab Nightmare is a horror game where you have to finish your job, collect all the money, lock everything inside and leave. But something terrible is going on at threeนาฬิกา A M. A monster is after you. Important, do no cheat, you can do it. Set F O V to seventy and sound high. Brightness zero percent optional, play at three A M or at midnight.
โอเคก็ตามนี้แหละครับผมผมใช้ให้ให้สิริแปลเนี่ยแหละโอเคเขาคงไม่เป็นไรนะโอเคงั้นเราก็มาเริ่มกันเลย อ่าโอเค อืมมันก็ตามนั้นแหละก็ถ้าถามว่าเป็นเกมผีที่น่ากลัวไหม ผมบอกเลยก็ ไม่แน่ใจแหละผมเล่นไปแล้วครั้งหนึ่ง ถามว่าเล่นแล้วมันรู้สึกกลัวไหม มันก็สี่สิบหรือสามสิบเปอร์เซ็นต์นี่แหละเท่าที่ผมลองดูมาเนี่ยเฮ้ยอะไรเนี่ย รอสักครู่ อ๋อลืมลืมไปมันมีอันนี้ด้วยอืม เอ้ยอะไรเนี่ย ไม่มี ไม่มีเนาะมี อันนี้ให้เราเอ้ย อะอะไร เซมงม เซมงมจังไงอะ เฮ้ยทุบได้อยู่ฮะอืม เฮ้ย อ้าว ชิบหายแล้ว เฮ้ย ชิบหายแล้วเฮ้ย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 เดี๋ยว
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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  เฮ้ยเมื่อกี้ผีตีได้ปะ เมื่อกี้นี้ตีได้อยู่นะ เมื่อกี้ที่ผีทีได้อยู่ เฮ้ยเฮ้ยเชี่ยต้องเข้า เข้าตรงนี้ก่อน เฮ้ย เชี่ยเฮ้ย อ๋อ นี่เหรอผีอะ โอเค มาไปแล้ว ก็นะ โอเค ก็มาลองดู ผมกดอะไรได้เปล่า ก็กดอะไรไม่ได้ เนี่ย ทุบได้นะ อุ้ย มาอีกแล้วเหรอ เดี๋ยวจะเพิ่งออกไป อย่าเพิ่งออกไป มีแฮมเบอร์เกอร์ อุ้ย โอเค ก็ ไปห้องต่อไปกันเลย โห ใช้กุญแจ เราไม่มีกุญแจนะ โอเค อุ้ย โอเคก็ หลบก่อน ไม่แน่ใจเลย ว่ามันจะฆ่ามันตายไหม เมื่อกี้มันตีได้อยู่ ไปละ โอเค มีไหมเนี่ย อ่า มีอยู่ เฮ้ย โอเค ขอบคุณมากที่ปิดให้
New mission Find the key in the basement and go home.
Go home อ๋อ ให้เราลงไปห้องใต้ดินแล้วก็ กลับขึ้นมาเปิด เปิด ไปเปิดประตูตรง ตรงนั้นสินะ แล้วก็กลับบ้าน อ๋อ โอเค เข้าใจแล้ว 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 โอเค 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 อ๋อ กูก็แบบว่า เนี่ยเหรอห้องใต้ดินอ่ะ เดี๋ยวหวังว่าคงไม่มานะ อืม โอเค ห้องนี้สินะ ซึ่งดูไปดูมามันก็ ไม่น่ากลัวเท่าไหร่หรอก เฮ้ย ไม่รู้มันอยู่ข้างไหนนะ รู้แต่ที่แน่ๆคือหากุญแจก่อน อ่ะ เจอกุญแจแล้ว เฮ้ย เชื่อเมื่อกี้ตกใจจัด ไอ้เหี้ย แต่ก็ช่างหัวมันเถอะ อุ้ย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 
สวัสดีครับ
อุ้ยมึง มึง มึงอีกแล้ว มึงอีกแล้ว มึง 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 สู้เหรอ สู้ กูสู้ กูสู้ โอเค ผ่านไปแล้ว โอเค แล้วก็กลับมาที่เดิม จากนั้นก็ก็กลับไปที่ตรงนี้ใช่ไหม อุ้ย
Game You have won.
อะ อะไรนะ คือ อะ อะไรนะ จบแล้วเหรอ ฮะ เดี๋ยว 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 ฮะ เออ เออ ก็ไม่รู้มันจบยังไงนะก็ อ๋อ คือจบแล้ว โอเค อ๋อ โอเค ก็ <laughs> ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้ครับผมสำหรับคลิปหน้าก็ไว้เจอกันใหม่ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอ บ๊ายบาย ไปเจอกันใหม่นะครับ